สวัสดีครับ นายณัฐเจริญสุข
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรัชยาวงศ์เกษร
สวัสดีครับ ผมนายธีรเทพวิสมาแอล วันนี้จะมาพูดในหัวข้อ เทคโนโลยีการบริหารข้อมูล Barcode นะครับ เทคโนโลยีการบริหารข้อมูล Barcode นะครับของศูนย์กระจายสินค้า CPO Barcode คืออะไร Barcode หรือรหัสแท่งประกอบด้วยเส้นมืดและเส้นสว่าง วางเรียงกันเป็นแนวตั้ง เป็นรหัสแทนตัวเลขและตัวอักษรใช้อำนวยความสะดวก ให้เครื่องคอมพิวเตอร์สามารถอ่านข้อมูลได้ครบถ้วน โดยใช้เครื่องอ่าน Barcode ซึ่งจะทำงานได้รวดเร็วและช่วยลดความผิดพลาดในการคีย์ข้อมูลได้อย่างมาก
ลักษณะการทำงานของศูนย์กระจายสินค้า CPO 1. แยกสินค้า พนักงานแยกสินค้าใช้เครื่อง Handheld ยิง Barcode ของตัวสินค้า เพื่อแยกสินค้าตามจำนวนออเดอร์ที่สั่งไปตามบล็อกต่างๆ เพื่อให้พนักงานจัดสินค้าได้ถูกต้อง 2. จัดสินค้า พนักงานจัดหัวสแกนต้องยิง Barcode ของสินค้าแต่ละตัวให้คนในบล็อกสินค้า ตามร้านนั้นๆ ดูว่าร้านจำนวนสั่งเท่าไหร่ 3. ส่งมอบ พนักงานส่งมอบสินค้าใช้เครื่อง Handheld ยิง Barcode ที่ตัว label เพื่อตรวจเช็คสินค้าครบหรือไม่ก่อนจะส่งให้รถขนส่ง
ข้อดีและข้อเสียของระบบ Barcode
ข้อดีของการใช้ระบบ Barcode 1. ความแม่นยำที่เพิ่มขึ้น ระบบ Barcode ช่วยลดข้อผิดพลาดของมนุษย์ที่เกิดจากการป้อนข้อมูลด้วยตนเอง 2. ประสิทธิภาพที่เพิ่มขึ้น การสแกน Barcode ช่วยให้พนักงานคลังสินค้าสามารถบันทึกข้อมูลสินค้าได้อย่างรวดเร็ว 3. การจัดสินค้าคงคลังที่ดียิ่งขึ้น ระบบ Barcode ช่วยให้ธุรกิจสามารถติดตามสินค้าคงคลังได้แบบเรียลไทม์ 4. การลดต้นทุน ระบบบ Barcode ช่วยลดความจำเป็นในการใช้แรงงานคน 5. การปรับปรุงการบริการลูกค้า ระบบบ Barcode ช่วยให้ธุรกิจสามารถติดตามสินค้าได้อย่างแม่นยำยิ่งขึ้น ข้อเสียของการใช้ระบบบ Barcode 1. ค่าใช้จ่ายในการติดตั้งและบำรุงรักษา การติดตั้งและบำรุงรักษาระบบบ Barcode อาจมีค่าใช้จ่ายสูง 2. ความจำเป็นในการฝึกอบรมพนักงาน พนักงานคลังสินค้าจำเป็นต้องได้รับการฝึกอบรมเกี่ยวกับวิธีการใช้ระบบบ Barcode อย่างถูกต้อง 3. ความเสี่ยงข้อผิดพลาด แม้ว่าระบบบ Barcode จะช่วยลดข้อผิดพลาดของมนุษย์ แต่ก็ยังมีความเสี่ยงที่ข้อมูลจะถูกสแกนหรือป้อนอย่างไม่ถูกต้อง